ค่ะคุณผู้ชมคะตั้งแต่คืนนี้บริเวณภาคเหนือภาคอีสานจะเริ่มมีอากาศเย็นแล้วนะคะขณะเดียวกันวันพรุ่งนี้เกือบทุกภาคของไทยก็จะเริ่มมีฝนตกหนักบางพื้นที่เพิ่มขึ้นและตอนนี้ค่ะจะต้องจับตาพายุดีเปรสชันอย่างต่อเนื่องอีกด้วยนะคะ นี่เป็นแผนที่ดาวเทียมค่ะซึ่งขณะนี้ตอนบนของประเทศไทยนั้นยังคงมีมวลอากาศเย็นนะคะพาดผ่านเข้ามาปกคลุมพื้นที่ทางภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกแต่หลังจากนั้นนะคะตั้งแต่วันเช้าวันพรุ่งนี้หลายจังหวัดตอนบนจะเริ่มมีฝนตกหนักบางพื้นที่แล้วค่ะส่วนจุดที่คุณผู้ชมเห็นจุดนี้นะคะก็เป็นพายุดีเปรสชันค่ะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางคาดการว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามตอนกลางในวันพรุ่งนี้ซึ่งวันพรุ่งนี้จะเริ่มอ่อนกำลังลงนะคะทางภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครก็จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นค่ะขณะที่ภาคใต้นั้นยังคงมีร่องมรสุมทำให้มีฝนตกหนักหลายจังหวัดเกิดขึ้นด้วยนะคะ แต่ถ้าไล่เรียงทางภาคอีสานหลายจังหวัดน้ำยังลดลงไม่มากค่ะล่าสุดนะคะพื้นที่ภาคอีสานมีน้ำท่วมขังกว่า2ล้านไร่แล้วนะคะคาดการณ์ว่าถ้ามีฝนตกเพิ่มขึ้นอีกจะทำให้การระบายน้ำอาจทำได้น้อยและจะมีบางแห่งเกิดน้ำท่วมนานต่อเนื่องอีกด้วยค่ะ สำหรับพื้นที่ฝั่งลุ่มน้ำภาคกลางจากแผนที่ดาวเทียมที่เป็นพื้นที่สีแดงนะคะตั้งแต่จังหวัดสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยายังคงมีน้ำท่วมขังจำนวนมากค่ะหากฝนตกลงมาเพิ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้อาจส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำริมน้ำเจ้าพระยาหลายพื้นที่เพิ่มแล้วก็ล้นตลิ่งได้นะคะ ส่วนก่อนหน้านี้นะคะนักวิชาการด้านภัยพิบัติก็มีการคาดการณ์ว่าบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยามีมวลน้ำรอก่อนออกสู่ทะเลมากกว่า 5,100 ล้านลูกบาศก์เมตรอาจใช้เวลามากกว่า1เดือนค่ะกว่าน้ำจะระบายกลับเข้าสู่สภาวะปกติแต่เมื่อมีฝนมาเพิ่มอาจทำให้ระยะเวลาการระบายน้ำช้าลงไปอีกนะคะ สำหรับพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักที่อาจจะซ้ำเติมบางจุดนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคอีสานค่ะจะมีฝนตกหนักแถวแถวจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะคะส่วนพื้นที่ภาคใต้ค่ะเสี่ยงฝนตกหนักที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสค่ะ ระยะนี้อาจจะต้องเฝ้าระวังสภาพอากาศแปรปรวนด้วยนะคะเพราะมวลอากาศเย็นเริ่มลงมาที่บริเวณประเทศไทยตอนบนมากขึ้นซึ่งอาจทำให้หย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุที่กำลังเข้ามาอาจมีทิศทางนะคะไปทางภาคใต้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ